ทักษะการฟังแบ่งเป็นสี่รูปแบบด้วยกันสี่ลักษณะด้วยกันหรือสี่ระดับด้วยกัน การฟังรูปแบบที่หนึ่งครับเราเรียกว่าเป็นการฟังแบบ I in me การฟังที่อยู่กับตัวเราเองเป็นสำคัญ เราเป็นต้นหลักสำคัญในการฟังนั้นๆ เรากลายเป็นจุดหมุนสำคัญในการฟังนั้นๆ คือเป็นแกนกลางของโลกอะเราฟังโดยอิงจากตัวเราเป็นหลัก เป็นการฟังที่ใช้ตนเองเป็นที่ตั้งเนี่ยนะ เมื่อได้ยินอะไรมา มันจะเปิดเป็นการปรับเทียบกับชุดความเชื่อของตัวเราเอง ถ้าสิ่งที่เราได้ยินไม่ตรงกับชุดความเชื่อของเรา สิ่งที่เราจะปฏิบัติต่อคือการหยุดให้ความสนใจ หรือแสร้งฟัง คือทำเป็นฟังแต่ไม่ได้ใส่ใจ แล้วย้อนกลับไปสนใจความคิดของตัวเราเอง เท่ากับว่าเรากำลังทำท่าเหมือนฟัง สายตาเรายังมองผู้พูด หูมันไม่รับเสียง หรือรับเสียงเข้ามา แต่สมองไม่ได้คิดในสิ่งที่หูได้ยิน แต่สมองจะวนกลับไปคิดในความเชื่อของตัวเราเอง ซึ่งสิ่งที่เราได้ยินไม่ตรงกับชุดความเชื่อเรา หูเราจะดับแล้วเราจะย้อนกลับไปสนใจความคิด พยายามหาข้อโต้แย้ง พยายามหาจุดที่จะจับผิด เท่ากับว่าเรามีข้อสรุปอยู่ภายใน แม้ว่าจะไม่ได้ยินมาทั้งหมดหรือครบทั้งประเด็นแล้ว เราก็จะรู้สึกว่าเรากำลังเข้าใจสิ่งที่ฟังทั้งหมด จากนั้นเราก็จะเป็นไงครับ ตัดสินทันทีว่าใช่ ไม่ใช่ จริง ไม่จริง อะไรพวกนี้ครับ ถ้าสิ่งที่เราได้ยินน่ะมันตรงกับชุดความเชื่อเราล่ะ เราก็จะเห็นด้วยและพอใจนะครับ มันก็จะเกิดกระบวนการฟังกันไป ฟังในแบบที่สองนะครับ จากนี้ครับพัฒนาเป็นการฟังในแบบที่สอง เราจะพัฒนาอย่างไรได้บ้าง มีเทคนิคในการพัฒนาอยู่ ง่ายนิดเดียว แต่ทำยากมาก คือการห้อยแขวงคำพิพากษา หรือปล่อยวางชุดความเชื่อของตัวเอง ไม่เอามาเป็นแกนหลักสำคัญนะฮะ ฟังแบบที่สองเราเรียกว่าเป็นการฟังในเนื้อหาสาระ factual listening หรือฟังแบบ I in it ให้ความสำคัญกับเนื้อหาข้อมูลเหตุและผลนะทำความเข้าใจว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวข้องกับใครบ้างนะฟังในสิ่งเหล่านั้นโดยไม่มีข้อสรุปอยู่ภายในนะให้ความสำคัญกับเนื้อหาในข้อมูลเหตุและไปสู่ผลเนี่ยมันเป็นอย่างไรอาจจะไปเปรียบเทียบแหล่งอ้างอิงอย่างอื่นก็ได้นะฮะหรือใช้ข้อมูลเชิงสถิติมาช่วยในการรับฟังและตัดสินใจไม่เปรียบเทียบสิ่งที่ได้ยินกับชุดข้อมูลหรือความเชื่อเดิมๆของเราในที่นี้ไม่ได้บอกว่าความเชื่อเดิมๆเราผิดหรือไม่ผิดแต่กำลังบอกว่าอย่าหยิบขึ้นมาใช้การแลกเปลี่ยนความรู้เป็นการอภิปรายยอมรับในสิ่งที่แต่ละคนนั้นพูดขึ้นมานะฮะโดยไม่มีข้อกังขาฉะนั้นถ้ามันมีข้อกังขาต้องทำไงต้องถามฟังในระดับที่สามเป็นการฟังแบบมีความเข้าอกเข้าใจมากยิ่งขึ้นให้ทุกท่านลองนึกถึงอดีตประสบการณ์ที่ผ่านมาของท่านเนี่ยมีการฟังในช่วงเวลาใหม่เวลาไหนไหมที่เรารู้สึกว่า เราฟังแล้วเสมือนว่าเราเป็นตัวของคนที่กำลังพูดอยู่อะเรารู้สึกเสียใจไปตามสิ่งที่เขากำลังพูด เรารู้สึกโกรธแค้น เรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตามสิ่งที่เขากำลังสื่อสารกับเราอยู่ เสมือนว่าเราไปเป็นตัวเขาเลยอะแล้วถ้าเจอสภาพแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย เราคงจะเสียใจน่าดู บางครั้งฟังไปน้ำตาไหลออกมาร้องไห้ไปด้วยกัน ดีใจไปด้วยกัน หัวเราะไปด้วยกัน นี่คือการฟังแบบ empathize คือมีความรู้สึกและมีอารมณ์ร่วมไปกับผู้พูด เสมือนกับว่าเราเป็นคนคนเดียวกันกับคนที่กำลังพูดอยู่ มีการยอมรับมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน เรื่องของอารมณ์ไม่เอามาใช้นะครับ หรือใช้ให้มันน้อยที่สุด คืออารมณ์ที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งนะเอาน้อยที่สุดนะ แต่ก็พิจารณาแล้วก็ลื่นไหลไปตามอารมณ์ของผู้ที่กำลังพูด แบบนี้มันพบกันได้อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ คือการสูญเสียความเผชิญหน้าความยากลำบากทั้งหลาย นี่คือการลักษณะของการฟังแบบ empathize ฟังแบบเข้าอกเข้าใจในตัวของผู้พูดและผู้ฟัง แบบที่ สี่ คือการฟังแบบ I in now อยู่กับปัจจุบันครับ generative listening ครับ สามารถรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งภายในตนเองและวงสนทนา คือรับรู้ได้ว่าบุคคลอื่นเนี่ยกำลังพูดอะไรอยู่ มีเป้าหมายของการพูดเนี่ยอย่างไรเพื่อให้เราเกิดความเข้าใจในขณะเดียวกัน เราก็ต้องรับรู้ด้วยว่าภายในตัวเราเองเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เรากำลังได้ยินอยู่ ไม่เห็นด้วยเพราะสาเหตุอะไร เห็นด้วยเพราะสาเหตุอะไร สิ่งเหล่านี้ต้องทำให้มันเกิดความรู้สึกในการรับรู้ให้ได้นะครับงั้นนอกเหนือจากการมีสติแล้วนะครับรู้ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ อนุญาตให้เราไม่พอใจได้ด้วย รู้สึกไม่พอใจในประเด็นนี้ รู้สึกไม่ชอบประเด็นนี้ เหมือนกับแบบว่าเฮ้ยหลังจากที่คุณพูดเสร็จคุณต้องเคลียร์ประเด็นนี้ เราใช้วิธีของการนำไปสู่การเคลียร์ในประเด็นนั้นเป็นคำถามครับ แต่เราจะต้องรู้ตัวเองอยู่ อันนี้เป็น keyword สำคัญเลยนะระหว่างที่เรากำลังรับฟังถามว่าการฟังแบบนี้มันฝึกได้ไหม ผมนำเรียนทุกท่านครับว่าเราสามารถฝึกทักษะในการฟังได้ อย่าลืมนะครับ มนุษย์ทุกคนมีคุณค่า และมนุษย์ทุกคนพัฒนาได้ อะไรที่พัฒนาได้ต้องวัดผลได้
HRODTHAI สถาบันฝึกอบรมด้านทรัพยากรมนุษย์